จัดอันดับ tier list ซีซั่นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็คือซีซั่นล่าสุดนี่เองนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเอาในส่วนของตัวละครไคโดกับยามาโตะเข้าไปด้วยนั่นเองนะ เพื่อที่ว่าจะได้ เอ่อ คุยกันได้ไปเลยอ่ะเออเนื่องจากว่าตัวมันจะ buff อยู่แล้วนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครบๆสำหรับในคลิปนี้เลย เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูก่อนนะครับว่าอันเนี้ยมันมีสำหรับโนหนึ่งแล้วก็ เอส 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 แล้วก็ เอส เอส ตามที่เห็นเลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวขอพูดก่อนเลย เนื่องจากอันเนี้ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น และในการจับอันดับ tier list ในรอบนี้ย้ำอีกทีนึงนะ ผมจะเน้นสำหรับตัวละครที่เราลงไปเจอเป็นหลัก ย้ำเจอบ่อยอ่ะเรียกง่ายๆว่าลงไปเจอแทบทุกเกมอ่ะและผมเลยจัดอันดับ tier list จากตัวละครที่เอาไปลงเจอแทบทุกเกม ชัดนะ แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อก็คือเป็นตัวละครที่เราจะเจอแล้วเราจะไปแก้ทางได้ยังไงตัวนี้แพ้ตัวนู้นตัวนู้นอะไรอย่างนี้แนวนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นแนวนี้นะ เคลียร์ตรงกันนะ ย้ำคือเป็นตัวละครที่เจอบ่อย และถ้าเล่นตัวนี้คือคุ้ม เอาล่ะ อันดับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาคุยก่อนก็คือในส่วนของตัวละครแชงค์ขาวนั่นเองนะ รอบนี้ผมให้อยู่ใน เอส เอส หลายๆคนอาจจะเห็นด้วยเราไม่เห็นด้วย อันนี้แล้วแต่มุมมองเลย แต่ผมมองว่า เอส เอส เหตุผลเลย ตอบคำถามผมมาแค่นี้เลยนะ โลกปัจจุบันเราเจอใครบ้าง หนึ่งนิกะ สองน้องงู สามน่าจะไคโดโล เนี่ยกำลังจะเพิ่มมานะครับ สามตัวเนี้ยเป็นตัวหลักที่เจอทุกเกม ย้ำดีๆนะ ไคโดโลเจอแน่ๆ ถ้าคนสุ่มแล้วแบบมัน buff มา มันเก่งจริงๆนะ แชงฆ่ามันไม่ได้นะครับ ยากมากนะ แล้วก็น้องงูเนี่ยแทบไม่ต้องพูด นิกะเนี่ยแชงฆ่านิกะได้ง่ายที่สุดในบรรดาสามตัวนี้ แต่ไม่ใช่เสมอไปนะครับ เนื่องจากถ้าหากนิกะบางคนอาจจะเชิงหนาหน่อยก็ลำบากนะครับ เพราะว่าคุณจะโดนมันเรียกว่าฮาคิหายก่อน และนิกะก็จะเล่นคุณกลับ เคลียร์นะ ดังนั้นเนี่ยแชงผมเลยให้อยู่ เอส เอส ครับ เพราะว่าแต่ละตัวโล่ที่เจอลำบากทุกตัวเลยครับ อันดับต่อมาในส่วนของตัวละครล็อบรุจินะฮะ ตอนนี้ผมยังให้รุจิอยู่ใน เอส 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 อยู่นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครที่เรียกง่ายๆว่ามันยังรับมือกับสายวิ่งได้ดีแทบทุกตัว ยกเว้นนะหนึ่งตัวละครลิลิตอ่ะอันนี้คงไม่ต้องพูดเพราะว่าไม่มีใครสุ่ม อย่างที่บอกไปนะ พอไม่มีคนสุ่มคนไม่เล่น ดังนั้นเลยไม่ไม่เจอในแรงผมเลยจะไม่เอามาพูดตรงนี้ เคลียร์บอกไปแล้วนะ ย้ำเอาตัวละครที่ลงบ่อยๆ เมื่อกี้สามตัวรุจิฆ่าได้ยกเว้นไคโดโล ตัวเดียวเท่านั้นที่รุจิฆ่าไม่ได้ที่เหลือรับมือได้หมด ยังไงก็อยู่ เอส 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 ยู ดี และยังป่วนได้เนื่องจากเลือดต่ำกว่า อ่าเจ็ดสิบ เอ้ยเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่เห็นในแมปนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครโรเจอร์เนาะ ตัวเนี้ยยังไงก็หลายๆคนอาจจะงงนะ เมื่อกี้ที่บอกไปสามตัว แม่งสู้ไม่ได้สักตัวเลยโอเคป่ะลำบากทุกตัวเลยไคโดโร่เนี่ยไม่ต้องพูด เจ๊งครับเอ่อโรเจอร์ก็เจ๊งครับแต่หลายคนบอกอ้าวแล้วทำไมมันยังอยู่ใน เอส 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 ได้เนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครที่ไปเอาธงกลางได้ดีที่สุดในเกมแต่ที่เหลือคุณต้องพึ่งเพื่อน ชัดไหมและมันเป็นตัวละครที่ไประหว่างธงกับธงอ่ะได้ดีดีกว่าตัวละครรุจิด้วยซ้ำซึ่งมันเป็นวิ่งสายวิ่งจริงๆไม่ต้องฆ่าดึงธงได้เลยเช่นบางครั้งอ่ะไคโดโร่ผมบอกว่าสู้ไม่ได้เนาะแต่วงเล็บถ้าหากธงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่งดึงอ่ะ โรเจอร์ก็มีสิทธิ์ดึงไคโดคืนได้หรือมีสิทธิ์คืนดึงในส่วนของน้องงูกลับมาได้หรือนิกะเห็นไหม อ่าเป็นประมาณนั้นยังไงผมเลยให้มองว่าโรเจอร์ยังไงมันก็ยังเล่นได้อยู่ดีสำหรับผมนะสำหรับผมนะยังไงแม่งก็ได้อะโอเคอันดับต่อมาเราจะมาคุยในส่วนของสายหมัด กันบ้างนะครับหมัดแล้วเดี๋ยวไปโล่เนาะสายหมัดเนี่ยตอนนี้จากที่เห็นเลยสี่ตัว เอส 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 นะครับส่วนโนหนึ่งมีสามตัวณตอนนี้ก็คืออ่าจาบาโรเจอร์เขียวและแชงเขียวอ่าหลายๆคนอาจอาจจะงงเนาะ โนหนึ่งในที่นี้ผมขออุบไว้ก่อนสำหรับตัวละครแชงกับยามาโตะผมย้ำแล้วนะแชงกับยามาโตะผมขออุบไว้ก่อนไอ้ตรงเนี้ยขอแปะโป้งเอาไว้ที่ตรงนี้เนื่องจากสมมุติว่าถ้าเอาผมคุยแชงกับยามาโตะกันนะเหตุผลมันมีคู่กันเนื่องจากอ่ะโรเจอร์ด้วยสาม สามตัวรวดเลยถ้าหลังจากนี้โลเอ่อไคโดโลเยอะจริงๆสมมุติไง เยอะกว่าน้องงูอ่ะอันนี้แค่สมมุตินะครับถ้าไคโดโลเยอะกว่าไอ้สามตัวนี้โนหนึ่งเลยแต่ถ้าหากน้องงูเยอะกว่า meta ก็คือไม่เปลี่ยนสามตัวนี้จะไม่อยู่ที่โนหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ เอส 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 เคลียร์นะมันอยู่ได้สองตำแหน่งส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่แค่ว่าอนาคตเพราะเกมมันยังไม่ buff ตอนนี้เลยยังไม่เห็นเกม buff วันที่สามก็คือวันสองวันนี้เดี๋ยวเห็นแล้วนั่นเองนะดังนั้นตอนนี้ตอบยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยังไม่เห็นว่าคนหยิบไคโดโลเยอะกว่าน้องงูหรือน้องงูเยอะกว่าไคโดโลหรือเจอแม่งสองตัวในเกมเลย โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาคุยก่อนในส่วนของเอ่ออุตะอันเนี้ยบอกก่อนว่าเจอกับไคโดโลมันจะเป็นกรณีเดียวกับโรเจอร์ถ้าธงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวเชื่อว่าอุตะน่าจะดึงได้เพราะกว่าฟักทองมันจะแตกมันใช้เวลาพอเลือดมันเยอะเลยคิดว่าน่าจะดึงได้นั่นเองนะ สายวิ่งเอ่อสายเอ่อสายหมัดโทษทีสายหมัดนะครับเดี๋ยวขอพูดในส่วนของจาบาก่อนเลย จาบาเนี่ยผมมีติงอยู่ก็คือว่าไคโดโลผมไม่รู้และไม่มั่นใจว่ามันจะฆ่าได้จริงไหม อันเนี้ยอุบไว้ก่อนยังไม่รู้จริงๆนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวละครที่เหลือฆ่าได้หมดเคลียร์นะจาบายังไงก็โนหนึ่งอยู่ดีเนาะน้องงูหรืออะไรเงี้ยมันฆ่าได้หมด ยังไงจาบาก็เป็นโนหนึ่งในตามนี้นะต่อมานะครับในส่วนของสายหมัดก็คือการูกาล่าเน้นฆ่าสายวิ่งเป็นหลัก ยามาโตะโรเจอร์ลุจิคือผมไม่แคร์ขอแค่เป็นสายวิ่งอ่ะ คุณมีหน้าที่โฟกัสแค่สายวิ่งถ้าใครเล่นการูกาล่านะอย่าเข้าไปบวกกับโล่นะครับคุณฆ่าแค่วิ่งโล่จบแล้ว โอเคไหมเพราะมันดึงธงเราไม่ได้เนาะในส่วนของตัวละครเอ่อเอสแบร์อันนี้มันเรียกว่าเป็นตัวพิเศษ กว่าตัวอื่น เนื่องจากว่ามันเล่นไม่เหมือนชาวบ้านครับ เพราะว่าคุณเล่นไปเดี่ยวๆไม่ได้ คุณต้องไปกับเพื่อนครับ อันนี้ดีที่สุด มากกว่านั้นคือไปกับวิ่ง โอเคไหม หรือคุณเล่นแนวกันธงตบแม่งกลับบ้าน ก็ได้ เหมือนกันหมดเลย โอเคไหม ก็คือหนึ่งอยู่กับโล่ตบให้วิ่งกลับบ้าน สอง ไปกับวิ่งตบให้โล่กลับบ้าน มีแค่นั้นมันเลยเป็นตัวพิเศษ ดังนั้นเนี่ยเลยมองว่ายังไงแม่งก็เก่ง ไอ้ตัวเนี้ยมันมันป่วนแล้วมันเก่งมากๆนะครับ ไคโดโลก็ไม่ชอบ เพราะว่าโดนตบกับบ่อ ไม่อยู่ธงกากนั่นแหละคือคำตอบ ตัวเนี้ยมาช่วยคุณได้เนาะ แล้วต่อมาก็คือในส่วนของ S Hawk ยังไงผมก็ให้มันเก่งอยู่ดีนะ มันมันป่วนจริงๆอ่ะ ค่าสายวิ่งสายโล่สายหมัดมันบวกได้กับทุกคน เพราะว่า free hit มันเงื่อนไขง่ายที่สุด แล้วตีครั้งที่สามใคร S Bear เลย ตีครั้งที่สามหรือซัดปิวได้เมื่อไหร่คือมันก็ได้แล้วอ่ะ ง่ายมากทั้งสองตัวเนี้ยเก่งทั้งคู่ แต่ให้ภาษีผมให้ S Bear มากกว่าในความป่วนนะ แต่ถ้าการฆ่า S Hawk ดีกว่า ต่อมาก็คือดอลลี่นะครับ ที่ผมเอามาติดไว้เพราะว่าในส่วนของแชงขาวเจอทุกเกม เคลียร์ไหมยังไงก็ติดเจอทุกเกมตราบใดที่เจอแชงขาว แต่ถ้าไม่เจอก็จะลดไปเหลือ เอส เอส ทันที เพราะถึงแม้ว่ามันจะฆ่าแชงขาวไม่ได้แต่ตัวละครอื่นมันก็ยังบวกได้อยู่ดี เคลียร์เนาะ ต่อมาสุดท้ายก็คือในส่วนของสายโล่นะครับ นิกะน่าจะรู้กันหมดแล้วเป็นสายกลางที่สุดนะครับ แล้วก็น้องงูรับมือได้ทุกตัว เคลียร์นะ ไม่มีอะไรต้องพูดมาก เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของโนหนึ่งกันบ้างเนาะ ไคโดโร่ตามที่บอกโนหนึ่งในวงเล็บ ถ้าคนเล่นเยอะ แต่มันเก่งไหมเก่งแน่นอน อันเนี้ยแทบจะไม่ต้องพูดเลย เพราะว่าสายวิ่งทุกตัวแม่งบวกได้หมดณตอนนี้กระทั่งอุตะด้วย ดังนั้นตอนนี้โนหนึ่งผมให้ไคโดโร่ไปแล้วนะ ไม่ใช่ตัวอื่นนะ ไคโดโร่แล้วนะ อันนี้คือสารผมเนาะ ส่วนที่เหลือต้องไปดูว่าในเกมเจอสายวิ่งตัวไหนบ้างเป็นหลัก อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอไล่ทีละตัว เจอน้องยามาโตะใช่ครับตีแรงขึ้น แต่ยามาโตะตีไคโดเลือดแม่งเด้ง จบไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เอ่อแชงขาวตีไคโดเลือดเด้งสู้ โรเจอร์ใช้ skill สองวิ่งมาจะตัดเลือด ไคโดใช้ skill หนึ่งสวนและนานด้วย เห็นไหม skill หนึ่งสวนเป็นยังไง เนื่องจากว่ามันลดเป็นในส่วนของเปอร์เซ็นต์ครับ เช่นโรเจอร์ตีมา หมื่น ไคโดโลเลือดเด้งกลับมา แปดพัน เห็นไหมมันจะตัดหลอดเลือดความเสียหายตรงนี้มันมันจะหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากนั้นโรเจอร์ตีอะไรไคโดก็ได้เลือดเด้งทุกดอกตีไม่เข้าครับ จบนะ ดังนั้นเนี่ยสายวิ่งนะตอนนี้อ่ะรุจิอีกตัว อันเนี้ยก็ไม่ต้องพูดก่อนจะ buff รุจิก็ตีไคโดไม่เข้าอยู่แล้ว ก่อน buff ก็ตีไม่เข้าแล้วนะ หลัง buff ไม่ต้องพูด โดนตีกลับแรงกว่าเดิมอีก เคลียร์นะ ก็คือคุณคุณตายแทนอ่ะ ดังนั้นเนี่ยสายวิ่งทุกตัวสู้ไคโดโร่ตรงๆคือลำบาก อันนี้จากส่วนตัวผมนะ โอเค ต่อมาก็คือในส่วนของสายหมัดหมัดเอ่อโรเจอร์ แชงเขียวและยามาโตะก็คือโรเจอร์สามารถฆ่าไคโดโร่ได้ แชงเขียวสามารถฆ่าไคโดโร่ได้เพราะตัดเลือดแม่งไปเรื่อยๆ มีแค่นั้นเลยสองตัวนี้ที่นึกออกเนาะ ส่วนยามาโตะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเป็นไฮไลท์ครับ ยามาโตะเก่งหรือไม่เก่งยังไงเดี๋ยวผมขอกลับไปในส่วนของอ่า buff ก่อนอันนี้ขออธิบายแบบไฮไลท์เนาะเพราะว่าไอ้ล่าสุดอะจริงๆก็สรุปไปแล้วล่ะแต่ว่าผมไม่ได้พูดละเอียดเนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดรายละเอียดของตัวยามาโตะวิ่งว่าหลัง buff เก่งขนาดไหนนะครับผมขอชี้นะจะได้เห็นภาพตรงกันเนาะ หนึ่งเลย แม้โดน เค โอ ก็ชีวิตเหลือหนึ่งอ่ะคือมันไม่ตายอ่ะเรียกเรียกง่ายๆเลยคุณนึกภาพโอเด้งอืมนั่นแหละเมื่ออยู่ในเขตสมบัติอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมอ่านพลาดหรือเปล่านะแต่จากที่อ่านเนี่ยเหมือนเลือดเหลือหนึ่งตลอดเวลาที่เหลือเนี่ยก็ต้องไปลองกันในเกมว่าเฮ้ยมึงจะเหมือนโอเด้งเลยเหรอก็คือในเขตสมบัติอ่ะแม้โดน เค โอ แต่ก็เลือดเหลือหนึ่งเห็นปะเออแล้วตัวโล่ตัวไหนที่แบบเลือดต่ำหนึ่งแล้วมันฆ่าได้ไหมมีไหม ไม่มีถูกนั่นแหละครับยกเว้นเลลี่สายโล่นะแต่เลลี่ก็ไม่มีคนหยิบและไอ้สายโล่ที่พูดเมื่อกี้ไม่มีตัวไหนแบบฆ่ามันได้เลยอะถ้าให้ผมพูดยกเว้นแชงขาวเห็นปะกลับไปที่แชงขาวแล้วนะดังนั้นแชงขาวเนี่ยคือเป็นตัวปิดยามาโตะได้ไหมก็คือได้นี่คือคำตอบให้ได้เลยนะครับอ่าต่อมานะครับก็คือไม่โดนซัดปิวไม่โดนอะไรแบบไม่โดนนู่นนี่นั่นอะตอนใช้ skill ที่หนึ่งอะปกติ skill ที่หนึ่งของยามาโตะมันจะชาร์จแล้วที่เล่นกันอยู่เนี่ยโดนนิกะช็อตโดนน้องงูหินก็คือจบเนื่องจากว่าตัวน้องเนี่ยไม่มีการสถานะ มันเลยเก่งเว้ยแต่มันไม่มีการสถานะแต่ดีที่สุดคือคุณต้องอยู่ในเขตสมบัติคุณโดนสถานะแต่เลือดคุณก็เหลือหนึ่งไงและงูมันเตะคุณออกไม่ได้ แค่นั้นแหละคุณเลยบวกกับงูได้ส่วนไคโดก็ไม่ต้องพูดต่างฝ่ายต่างตีคือยามาโตะเสียเปรียบเพราะตีไคโดคิดว่าไม่เข้าส่วนตัวเชื่อว่าอย่างนั้นนะเชื่อว่าอย่างนั้นแต่มันตีแรงไหมก็แรงพอสมควรเลยอาจจะฆ่าได้ก็ได้ที่เหลือมันต้องไปดู damage ตอนหลังเกมปรับเนาะแล้วก็ความเสียหายนี่มาละไฮไลท์อันนี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะทำมาสำหรับฆ่าไคโดเว้ยความเสียหายโจมตีปกติไม่สน def เห็นปะไม่สน def นะครับชัดเจนยังและศัตรูตัวไหนก็ตามที่เลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คงทนเหลือหนึ่งอ่ะจะไม่แคร์เช่นโอเด้งขาวแชงที่มีตายเกิดเมื่อมีฮาคิใช่ไหมทุกตัวโดนหมดเลยครับโซโลเงี้ยโดนหมดแต่วงเล็บโจมตีปกตินะ ไม่ใช่ skill นะ เคลียร์ยังเอออ่ะก็เนี่ยคือไฮไลท์ของมันนะครับเอาใหม่นะ คือเหมือนโอเด้งขาว เลือดเหลือหนึ่งตลอดเวลาและเมื่อเลือดต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ ตายเลยโดยทันทีที่เหลือเนี่ย damage มันมากขึ้นตามปกติแล้วครับ นั่นแหละครับมันคือข้อดีของตัวละครยามาโตะหลัง buff อ่าแล้วเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะแต่แค่นี้ผมว่าแม่งก็เวอร์วังแล้วแค่นี้คือเวอร์วังมากเพราะว่า skill แม่งแรงชิบหายเลยก็เลยอยากจะบอกกันตรงนี้ว่าผมไม่ได้อยากให้มองน้องยามาโตะเป็นสายวิ่ง ผมอยากให้คุณนึกภาพแชงอ่ะ ฆ่าก่อนแล้วค่อยดึงอ่ะมันเป็นลักษณะเดียวกันเว้ยก็คือ damage แรงแบบแรงแรงอ่ะแรงเลยอ่ะตัวเนี้ยคือแรงกว่าแชงอ่ะถ้าให้ถ้าให้ผมพูดนะนะ มันแรงชิบหายเลยนะแล้วแม่งตีไม่สน def คือมันไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดกับมันอะเออคือมันแรงจริงๆนะ <laughs> ตัวเนี้ยผมเลยมองว่าถ้าใครมีแบบไม่โกหกอ่ะเผลอๆอาจจะเล่นดีกว่าแชงด้วยซ้ำแต่ทีเนี้ยมันมีข้อเสียคือน้องยามาโตะมันไม่มีกันสถานะ ถ้าโดนตัดเลือดหรือโดนอะไรมาก็ใช่ไหมแต่แต่ว่าโอเคมันโดนตัดเลือดก็จริงแต่ว่ามันอยู่ธงแล้วมันก็ไม่ตายไง โอเคป่ะหรือหรือตายก็ไม่รู้อะที่เหลือต้องไปลองในเกมจริงๆว่า โดนตัดเลือดเลือดเหลือหนึ่งมันยังฟื้นไหมหรือแม่งดับเลยเพราะส่วนใหญ่จะดับเลยใช่ไหมล่ะอ่าแต่ส่วนที่เหลือเราก็ไม่รู้ไงมันอาจจะเหลือหนึ่งแล้วอยู่ยาวเลยก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันที่เหลือต้องไปลองในเกมอีกหนึ่งทีแต่ก็อยากบอกกันตรงนี้ว่าหลัง buff ทั้งไคโดโร่และยามาโตะเก่งทั้งคู่ผมเลยอยากให้มันเป็นโนหนึ่งไปเลยเพราะเนื่องจากว่าไอยามาโตะเนี่ยเมื่อกี้สายโล่ทุกตัวผมบอกแล้วเนาะไคโดโร่นิกะน้องงู ยามาโตะตบทุกตัวนะครับแต่ทีเนี้ยผมมีติงในส่วนของไคโดโร่แต่เนื่องจากมันคือมันหมิ่นเหม่เนื่องจากยามาโตะตีไม่สน def ส่วนไคโดโร่ยิ่งโดนตียิ่งเลือดเด้ง ผมเลยไม่รู้ไงเพราะว่าโดยดั้งเดิมแต่ก่อนเนี่ย ยามาโตะก่อน buff นะยามาโตะไคโดยามาโตะตีไคโดไม่เข้านะครับยิ่งตีเลือดยิ่งเด้งนะครับผมเล่นยังไงก็ตีไม่เข้าผมเลยนึกว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า แค่นั้นเองแต่ถามว่าถ้ายามาโตะแพ้แค่ไคโดโร่ เห็นปะหมายความว่าโล่ตัวอื่นแม่งฆ่าได้หมดเลยก็เก่งดิถูก ไม่มีอะไรต้องถามชัดเจนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่า อันเนี้ยเป็นการคาดการณ์ว่าเดี๋ยววันที่สามเนี้ยคนจะสุ่มกันเยอะไหมหรือว่าตัวละครจะมาให้สุ่มไหมนี่ยังไม่รู้เนาะแต่หลังปั๊บอ่ะคนจะเล่นมากขึ้นไหม เดี๋ยวค่อยไปดูในเกมอีกหนึ่งทีแต่ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเล่นขึ้นเยอะโอเคนะก็คลิปนี้เป็นสำหรับ tier list ซีซั่นที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าหวังว่าน่าจะเข้าใจไปในทุกอย่างที่พูดไปและย้ำอีกหนึ่งทีเนาะ tier list รอบนี้ที่จัดคือเน้นตัวละครที่เจอในเกมลง rank เยอะก็เลยเอา tier list ตรงนี้มาจัดว่าตัวนี้สู้กับตัวไหนได้บ้างเป็นอะไรยังไงอธิบายให้ฟังหมดแล้วนั่นเองอ่ะหวังว่าจะได้ประโยชน์กันเนาะ